Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane.
อยากรู้ว่าเราเป็นแฟนคลับแบรนด์ไหนกันแน่นะครับ <laughs> หมวกอาดิดาส เสื้ออาดิดาส กางเกงอาดิดาส แล้วก็รองเท้าเป็นไนกี้ แล้วก็ถุงเท้าไนกี้ กระเป๋าก็ไนกี้ ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะครับ นั่นก็คือเดือนตุลาคม และวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเป้าหมายของเดือนตุลาคมกันครับ พอเข้าสู่เดือนตุลาคมก็จะมีข่าวดีสำหรับเราก็คือมีมาตรการคลายล็อกดาวน์นะครับ ซึ่งสถานที่ออกกำลังกายเนี่ยเปิดแล้วนะครับ ต้องขอเล่าก่อนเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ ประกาศล็อกดาวน์ใช่ป่ะ ทุกสถานที่ออกกำลังกายอ่ะถูกปิดหมด ไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอล ฟิตเนสต่างๆนานาปิดหมดเลย ทำให้การออกกำลังกายของเราก็มีเพียงแค่ ออกในห้องหรือ ไปวิ่งที่มอแค่นั้น ซึ่งเราเองอ่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเบื่อง่าย แล้วก็ไม่ชอบทำอะไรที่มันซ้ำซากนะครับ จึงทำให้ช่วงก่อนหน้านี้เราไม่มีระเบียบวินัยในการออกกำลังกายสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันสวนทางกัน คือ <laughs> เราสนุกกับการกินมากๆ เราเป็นคนที่กินค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตามใจปาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ โอเคแน่นอนว่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราอ่ะออกหนักกว่ากินอยู่แล้วใช่ไหม แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ เราอ่ะเริ่มเห็น การเปลี่ยนแปลงของตัวเองก็คือพอเรากินเยอะ หน้าเนี่ยก็จะเริ่ม ออกแล้วแก้มเริ่มออกแล้ว พอไม่ได้ออกกำลังกายจริงจังใช่ไหมครับ กล้ามเนื้อ ก็จะเริ่มลดลง เวลาทำอะไรเนี่ยก็จะ เหนื่อยเร็วนะครับ ซึ่งเราอ่ะไม่ชอบตัวเองในตอนนี้เลย เราขอแนบรูปนะครับ นี่รูปนี้เป็นรูปที่เรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยคือช่วงที่ร่างกายเราฟิตแล้วก็รู้สึกว่ามันดีสุดสำหรับปีนี้แหละ และนี่ เป็นรูปเมื่อเช้านะครับ เป็นวันแรกสำหรับ challenge นี้ ซึ่งเราเห็นได้ชัดเลยว่ากล้ามเนื้อลดลงเยอะมาก โดยเป็นที่มาของเป้าหมายในเดือนนี้ของเรานะครับ ก็คือจะพยายามดูแลร่างกายอย่างมีวินัยนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายเนี่ยให้หุ่นกลับมาดีแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับทุกคนอาจจะคิดว่า vlog เนี้ยเป็น vlog พาออกกำลังกายล้วนเลยหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอพาใช้ชีวิตปกติเลย แต่ก็จะแทรกเนื้อหาในการออกกำลังกายของเราเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้พากินพาเที่ยว <laughs> พาเรียนใช้ชีวิตต่างๆนานา แต่ว่าไม่เคยพา ไปออกกำลังกายเลย ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยสำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นกิจวัตรที่ ที่จริงจังมาก แล้วก็หลังจากนี้ทุกคนก็จะได้เห็นกันครับ ยังไงก็ฝากติดตาม challenge นี้ด้วยนะครับ เราจะแทรกความรู้ประโยชน์ดีๆสำหรับการออกกำลังกาย ในการดูแลร่างกายไว้ด้วย เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะครับ ที่สนใจในการออกกำลังกายหรือว่าดูแลสุขภาพดูแลหุ่นอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคครับทุกคนก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ไว้เจอกันตอนบ่าย โอเค บรรยากาศดีมากทุกคน ชอบท้องฟ้าสีนี้มากเลยอะแบบมันดูแบบน่ารัก
เอาอะไรพี่ วันนี้มีม่อนเทลกุ้งกั้งร้อยเดียว ตัวนี้เป็นแบบครึ่งโลจ้ะ เอาไปทำกับข้าวกินเองสามร้อยบาท
คกนิดหน่อยก็คือถ้าเป็นคนกลัวสัตว์แบบจุ้งจี้จุ้งจริงอาจจะแบบมีเรื่องให้ตกใจนิดนึง
การออกแบบแบบญี่ปุ่นที่เราได้ยินกันบ่อยที่สุดน่าจะเป็นแบบเซนกับวาบิซาบิ
อืม
네가 해. 진정, 진정해요. 진정. P.
ตกใจนึกว่าแบบ มัน เราทำหัก อืม อร่อยอร่อย คือเมื่อวานน่ะเรา plan กับเพื่อนไว้ว่าเราอ่ะจะไปตีแบดกัน แต่ ปรากฏว่าเราไม่ไหวนะครับ เพราะว่า เราฟื้นฟูร่างกายหรือว่าเรากลับมาเล่นเวทอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ตรงกล้ามเนื้อที่เราเล่นอ่ะจะรู้สึกปวดมากๆ จนแบบไม่สามารถขยับมันได้มาก ซึ่งอาการนี้เขาเรียกว่าการดอมนะครับ เกิดจากการที่กล้ามเนื้อที่เราเล่นอ่ะถูกทำลายนะครับ แล้วก็ต้องรอเวลาที่จะมา recovery ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะ แล้วจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยทำให้เราแบบว่าไม่สามารถเนี่ยทุกคนเราครั้งแรกเราเล่นอกมา เราก็ไม่สามารถเหวี่ยงแขนได้มากไงก็เลยเออเลื่อนเพื่อนไปก่อน แล้วก็มาเล่นฟุตบอลแทน แล้วก็จ็อกกิ้งแทนนะครับ ก็คือข้อแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีอาการ ปวดอาการอย่างนี้เนาะให้เรา กินอาหารกินโปรตีนนะให้เพียงพอ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ดูแลร่างกายให้ดี พอรู้สึกว่าร่างกายกลับมา แข็งแรงหรือรู้สึกกับรู้สึกหายจากอาการปวดแล้ว ก็ให้กลับมา ย้ำจุดเดิมให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ วันจันทร์เราเล่นอกแล้วก็หลังแขนไปใช่ปะวันนี้เราก็เลยแผนไว้ว่าเราจะมาเล่นหลังเนาะส่วนตอนเย็นก็จะพักเลย วันนี้ก็จะมีแค่โปรแกรมเช้า ซึ่งเห็นเลยว่าเราจะเล่นวันเว้นวันเนาะเพื่อให้ร่างกายแบบว่าได้เล่นได้พักได้เล่นได้พักอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีก็พอ โอเคทุกคนขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ
Don't you say it, I can't hear it. I get defensive when I think you're calling me out. But I don't scream, I don't shout.
น้ำปลานะคะที่ก็ไข่ปลาแล้วก็ผักรวมนะคะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ประมาณสามนาทีนะคะ
อืม อืม อืม
สถานีต่อไป ราชเทวี Next station ราชเทวี ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริ
อุ๊ยไข่ เหมือนรูปคนมากเลยอะทุกคนดูดีมันเหมือนหน้าเด็กมากเลยนะ แบบเหมือนเด็กกำลังยิ้มอยู่เลยอะ แม้มีตา มีปาก แล้วก็เป็นหน้าเด็กกลมๆ มีผมหนึ่งเส้น เฮ้ย หมดพอดีเลย
나 너 좋아해. 왜? 뭔 소리야?
수학의 정석에 홍성대님이 천 통이나
천 통이나 받았다고? 뭐가?
아이.
กูรู้สึกว่าชื่อชื่ออะไรว่าชื่อรายการมันดูทุเรศไปหน่อยวะมึงคิดว่าไงวะกูกูไม่อยากได้ชื่อ
อันไหนอันไหนชื่อรายการ
ทักษะสตาร์ดังกับ ซึ่งรายการเนี้ยเรารายการนี้จะสอนให้ทุกคนใช้ skill ได้ อย่าง professional
ชอบอันเนี้ย
เออกูก็ชอบ
ใช่ไหมต้องแบบซื้อมาติดสักไว้สักอันละเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็ทำได้ใช่ไหม
เออใช่แล้วก็ติดได้ใช่มันเจ๋งเว้ย
เวลาใส่หัวนี่มันหนักปะ
แอบหนักนิดนึงลองลองใส่ดูได้ลองใส่
เออ จริงปะ
เออลองใส่ดูได้
ใส่แล้วมันจะเหมือนจับกบปะ
คล้ายๆเลย
แสดงว่าทำอะไรอยู่ อืม เรื่อง
เป็นไงบ้าง
เด็ดเด็ดเด็ด ได้ไหม
หมายถึงอาหารใช่ไหม
เห็นปะ เฟียวๆเลย เราควรกินตรงไหนก่อนวิปครีมแต่ชอบวิปครีมมากเลยนะ
กูว่าชอบ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่
กินนี่เราคิดถึง ไอ้ข้าวเหนียวมะม่วงเดลี่ควีนอะ
เออเหมือนกัน
ไหมล่ะ
ชอบสั่ง กับสเวนเซ่นอะไรที่มันเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่เลยนะ แต่ข้าวเหนียวมะม่วงพวก ข้าวเหนียวทุเรียนจะมาเป็นหน้าป่ะ
เออมันจะเป็น
เป็นฤดูกาลเลย โอ้ดูดิ ในกล้องจะเห็นไหมอะ โอ้โห ต้นเตะอะคือแบบ รู้สึกแสบๆเฉยแต่ไม่คิดว่าแบบแผลมันจะเปิดขนาดเนี้ย ดูดิ <laughs> แล้วก็ พยายามเบี่ยงตัวให้กล้องเห็น โอ้ดีที่แบบมันไม่แสบ โอ้แต่ก็แสบอยู่นิดหน่อย โอเค ปลาหมึก นี่ปรุงมา ปลาหมึกน่ากินสุด ขอกินของโปรดก่อนละกัน อืม อืม แกะกุ้งกันมันเลย <laughs> โอ้ อืม เพลงลิซ่า ทุกคนครับเราก็มีเรื่องจะมาสารภาพคือ ตอนแรกเรา plan ว่าเราจะมาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดู แต่ปรากฏว่าช่วง สองสามวันเมื่อกี้มันมีคุยงานกับเพื่อนมี เออไปทำงานทั้งวันก็วุ่นๆเนาะก็เลยลืมไปเลย แล้ววันนี้จะเอาออกมาใส่ก็เลยเออนึกขึ้นได้ว่าเราต้องมาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูก่อน นี่ก็เป็น Converse Run Star High นะครับ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะเคยเห็นกระแสที่คนเขาฮิตกันก่อนหน้าเยอะมากๆนะครับทุกคน ต้องขอตัวก่อนเลยนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่แบบ ใส่ Converse มาแค่ สองคู่เองเนาะ ก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับรองเท้า นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ Converse คู่แรกเราน่าจะเป็น อ่า All Star Classic สีขาวนะ หลังจากนั้น sneaker ของเราก็จะเป็น Nike เป็น Air Max เป็น Air Force มาตลอดเลย เป็นเหตุผลที่ซื้อมานะครับ เพราะว่าเราอ่ะอยากได้ sneaker คู่ใหม่พอดี ปกติเวลาเดินดูรองเท้าสักคู่หนึ่งเนี่ย สิ่งที่จะได้คะแนนจากเราเยอะที่สุดก็คือนี่นะครับทุกคน พื้นรองเท้าที่สูงนะครับ จริงๆอ่ะเราเดินดู Air Max ก่อน ปรากฏว่ามันก็ยังไม่มีสีที่ถูกใจ แต่เราไปสะดุดตากับ Converse คู่นี้ครับ คือพื้นมันสูงมาก เนี่ย ห้าเซนติเมตรนะครับทุกคน อย่างเราสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหม ถ้าเพิ่มอีก ห้า เซนก็จะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ ก็มันทำให้เราเพิ่มความมั่นใจตรงนี้เข้าไปอีก ต่อมานะครับ สิ่งที่เราคำนึงก็คือรองเท้าอ่ะจะเข้ากับสไตล์การแต่งตัวของเราได้ไหมใช่ไหม เราก็เปิด Pinterest ดู ref ในการแต่งตัวกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่งก็แอบยิ้มออกมาเพราะว่า มัน match กับสไตล์การแต่งตัวที่เราชอบ เราก็เลยบอกพี่พนักงานอ่ะหาไซส์แล้วก็จะขอลองใส่เดินดูในร้านเนาะ ตอนจับอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างหนักนะครับทุกคน แต่พอได้ใส่แล้วอ่ะเรารู้สึกว่า มัน soft มากๆเลยนะ ตรงพื้นอ่ะ มันนุ่มมากเลยอ่ะ เออ แล้วพอก็ส่องกระจกดู แล้ววันนั้นก็แต่งตัวไป รู้สึกว่าเออ มัน มันเข้ากัน มัน match กันอ่ะ ก็เลยไม่รอช้า จัดไปเลยครับผม อย่างวันนี้เราก็จะไปหอศิลป์นะครับ ไปโมค่าเนาะ เดี๋ยวก็จะ ทำคลิปแยกแล้วกัน เป็นคลิป vlog วันหยุด ยังไงก็ฝากติดตาม challenge การออกกำลังกายหนึ่งเดือนของเราด้วยนะครับ แล้วก็จะพยายามแทรกความรู้ แทรกโปรแกรมที่เราเล่นเนาะ แทรกประโยชน์ในการออกกำลังกายให้ทุกคนได้ รับชมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปเที่ยวก่อนแล้วกัน <laughs> ไป
I'm waiting at the door Step, I'm finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio's playing our song.